เฮ้ย กระสุนหมด เฮ้ย
มันปั๊มว่า
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเกินไปว่ะเกาะกูแตกเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกับกิจกรรมที่ทุกๆคนรอคอยรบวันให้พร้อมแล้วไปสนุกกับแฮกเกอร์สาวโมโคตัวละครที่ผู้เล่นชาวไทยหลงรักมากที่สุดจัดเต็มตลอดเดือนกับกิจกรรมแบบเน้นๆงานนี้บอกเลยครับปักหมุดเตรียมตัวแล้วเตรียมพร้อมปลุกพลังโมโคไปด้วยกัน 6-13 กันยายน login 5 วันวันกระโดดร่ม 10-19 กันยายนภารกิจโมโคโชว์ skill 10-26 กันยายนกิจกรรมพิเศษฐานรับโมโค 18 กันยายน login รับฟรี item 18-19 กันยายนเล่น 5 คว้ากระทะโมโค 20-26 กันยายน item 7 วัน 7 ชิ้น และพิเศษสุด 25-26 กันยายน เล่น 10 ตาลาทาทากิจกรรมจัดหนักจัดเต็มในเดือนกันยายนนี้กับ Garena Free Fire สิ้นสุดการรอคอยกับกิจกรรม skin ปืนตัวใหม่ร้อนแรงกว่าใคร ต้อนรับ Free Fire World Series 2021 กับ skin เวเตอร์และแม็กเจ็ตงานนี้บอกเลย ยิ่งกระหน่ำกันทั่วประเทศพิเศษสุดกับการสะสมโทเค็นเพื่อรับของรางวัลอีกมากมาย กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน ถึง 6 ตุลาคมนี้เท่านั้น จัดหนักจัดเต็มงานนี้เวเตอร์และแม็กเจ็ตกับ Garena Free Fire Thailand
มาศึกนี้นะแพ้ไม่ได้เป็นตัวจริง เออ เอา เอา
มาดิ
เอาเอามาเอาไอ้วอลกูซื้อไม่ได้เอาไอ้วอลมาให้หน่อย ห้ามเหลี่ยมนะไอ้วอลมาเริ่มจากไกลๆก่อนเลยเอายัง
มาดิ ให้ผมดันตัว
ได้เลยตอนเนี้ย
โหมันเจ็บจังวะ
ให้มาเยอะให้มาเยอะ ให้มาเยอะให้มาเยอะ
วัวรุดอ่ะ
แปลก
สงสัยจะได้เปลี่ยนตัว
แปลกแปลก
เอากี่กระบอกบิว
มันมีเกาะพี่มีบอกเดียวพี่มีเกาะพี่ถอดเกาะด้วย
โอเคโอเคเอาโอเคกระบอกเดียวกระบอกเดียว
แปลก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 
เอาก็ใส่กรอบต้องยิงหัวไม่ได้ตายเลยเม็ดเดียว
เห็นแล้วมันมืออยากลองบ้าง
เฮ้ยดาเลนจะไหวเหรอ
ผมได้หมดอ่ะ
มาเลยมาเลยหรือว่าไอ้ดิวเห็นว่าจับสไนช่วงนี้
ก็ไก่พี่อย่าไปสนใจมันเลย
โอ้โห ยิงโดนทุกนัดครับ
โอ้ย
หมายถึงนม
บนพื้นนะดิ
<laughs>
เฮ้ย
พี่ตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาไม่เกาะไม่เกาะยิงให้มันโดนตัวดิยิงแล้วออกยิงแล้วออกถึงตายครับยิงแล้วออกถึงตายครับ
เฮ้ย
เกาะอะไรเกาะอะไรเกาะอะไร
บิวปี้ประมาทหรือเปล่าบิวปี้อ่อนให้หรือเปล่าน่ะพี่ได้ไหมอ่ะ
เกาะสามเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคหมวกกับมีไหม
สงสัยมันงานศพนั่นแหละงานศพหน้าบ้านอ่ะมันก็เลยแบบ เออแม่งไม่แข่ง
เฮ้ยเหลี่ยมมันดีเหลี่ยมมันดีเหลี่ยมมันดี
เฮ้ยพี่บิวมีคนเกาะเบาะ
ฮะไอ้
เด็กเกาะ
ก็บอก แหม
เด็กเกาะเบาะไง
เฮ้ยโอ้ยโคโน่เหรอสองก็บอกว่า
ก็บอกพี่เล่นเล่นไกลเลยได้ใช่ปะ หรือว่าอ๋อวาตั้งไอ้วาแล้วก็ยิงอ่ะ
ไกลก็ได้เนี่ยยิงได้เลยเนี่ยออกนี่ก็สตาร์ทนี่ก็ออกยิงได้เลย
ทำทรงข่มขู่ยิงไม่โดนก็ไม่เอานะ
หมายถึงพี่เอกเหรอ
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเกินไปว่ะเกาะกูแตกเลย
บิว
ไอ้เหี้ยมันสำรองแน่นอนไอ้บิว
บิว
<laughs> มันประมาทเกินมันประมาทเกินวิ่งมาอย่างเงี้ยนึกว่าพี่เป็นไก่หรือยังไง ยอมแพ้เปล่ายอมแพ้เปล่า
ผมไม่ยอม
เหลี่ยมยิงเกาะพี่ก่อนเลยโอ้โหเกินไป นี่เลยวะ หาตัวมันยากไง
เนี่ยผมอยู่บ้านเดียวเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นตัว
อุ้ย
โอ้โห
หัวนั้นน่ะ
แม่
ว่า
งกดโคโน่พอดีเลย เฮ้ยมันไม่ยอมว่ะ
สไนเก่าไง
ศึกชิงตำแหน่งดูต้องขวาดีกว่าพี่ซ้าย
ไม่
เฮ้ยตายยากตายยินวะ
เอ้า
เฮ้ย กระสุนหมด เฮ้ย
มันปั๊มว่ะ
เลย
อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
โอ้โห
กระสุนยิงไม่โดนเลย
โอ้เกือบจูบปากอะไรเมื่อกี้
ไม่วิวมันหวั่นแล้วไงโดนระยะจูบของพี่เอ็กไปไงหวั่นเลยไงไม่กล้าวิ่งเลยไงไม่กล้าวิ่งชาร์จเลยไง
บอกเดียวพี่เดี๋ยวบอกเดียว
เอากระบอกเดียวกระบอกซื้อให้มาเอาในฐานพี่เนี่ยมีเกาะเปล่า
มีพี่มี
ไหว
อยากลองบ้าง
ไม่แต่เล่นไม่ไหวกับพี่หรอกพี่วอร์มทั้งคืนถามพี่บิ๊กเลยพี่วอร์มตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้าเมื่อวานนี้
ต้องวอร์มพี่
ฐานพี่เมาเลยบิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ยขอให้ด้วย
เฮ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวกูออมหลังเกินไปว่ะเฮ้ยมันเกินไปว่ะเฮ้ยกระบอกเดียวได้กระบอกเดียวว่ะ
ให้พี่
เยโดผมรวยแล้วว่ะเย้
เฮ้ย
มีแค่กระสองอ่ะพี่มีแค่กระสองอ่ะ
เอาซื้อกระสามไปด้วย
เยโด
สวยสวย เฮ้ยมันก็ตึงอยู่เนี่ยบิวเนี่ยเอาว่ะโอ้ยสองเกมเว้ยเป็นตัวจริงเฮ้ยสองเกมเว้ย
อยากดู xpension ลงแข่งว่ะเฮ้ย
เฮ้ยพุ่งยิง
ด้วยนะพี่จับตัวไหนด้วยนะ
ได้เลย
เยี่ยวลากางเกง
มึงเยอะเปล่าใส่ไปเปิดดีดิว
ใส่ทำไมอ่ะใส่ไม่เป็น ยิงไม่สะโขบเลยยิงไม่มีเป้าด้วยอ่ะ
ธรรมดา
ยิงซ้ายด้วยยิงซ้ายด้วย
เฮ้ยคุยสะโขบว่ะ
โคตรพิว โอ้ย โห บิวปืนชาร์จพี่ไม่ใช่สาย เมื่อกี้พี่ได้ดูไหมเมื่อกี้แม่งเอ้ยรู้เล่นดิ
มันช็อตไง
สไนเปอร์โนหนึ่งเนี่ยลากหัว
ไอ้พี่เอกซื้อให้พี่เอกรวย
อะไรนะมีอะไร
ตอนไหนมันมีกระบอกเดียวพี่
เอามา ซื้อกล่องด้วยเอา เอาว่ะเฮ้ยสงสัยได้เป็นตัวจริงว่ะเฮ้ยเอาว่ะดารินไหวกับพี่เปล่าดารินอ่ะ
ไหว
เฮ้ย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 
ไม่ต้องวอร์มอ่ะผมไม่ได้เล่นมาเลยหลายวันแล้ว
เอาอยากดูวะล่ะ
ผมอยากโดนตบสัก70อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ยเกินไปเกินไป
สำหรับคนมั่นใจอย่างนี้ต้องมีบทลงโทษ
ว่าพี่หน้าขาวไปแล้วพี่เอ้ยพักก่อน
เฮ้ยเปิดเยอะนะเปิดเยอะนะเปิดเต็มตัวนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ไหวกับพี่ว่ะ เฮ้ย
โหดจัดโหดจัด
ให้ผมไปคัดใหม่นะ
แคปไปด้วย ไงล่ะแคป
เฮ้ย
ด้วยกูแคปด้วยกูแคปด้วย
ไปด้วย <laughs>
แค่นั้นแหละ
อะไรนะ อะไรนะ
แคปด้วย
ครับทำไมครับทำไม
แคปไปด้วยแค่นั้นแหละ
หยอกเล่นหยอกเล่นแค่อยากลองฝีมือกับน้องมันเฉยๆมันก็เป็นตัวจริงเหมือนเดิมแหละ
ผมมีไฟไปหัดแล้วพี่
เฮ้ย
เออ จะได้มีไฟไง
ธรรมดานะก็แพ้โค้ชอ่ะเหมือนเอาเบคแฮมมาเตะกับ
เออ
เปลี่ยน skill ก่อน
เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันแล้วแพ้เซอร์อ่ะไอ้เหี้ย
คือใครวะ
<laughs> เอออย่าคิดว่าเราเก่งที่สุดด้วยมันต้องมีคนเก่งกว่าอีกเยอะเอออย่าย้ำอยู่เมื่อคืนนี้พี่ซ้อมถามพี่บิ๊กเลยตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้า
จริง
โอ้แล้วผมดู
จับปั๊บปั๊บ
คือทำอะไรอ่ะ
ดิพี่
ปั๊บปั๊บ